สวัสดีครับพบผมนะครับทีมงาน T.G auto นะฮะวันนี้รับชมงานกันนิดนึงนะฮะ Kawasaki แซด เก้า เอ่อ Z แปดร้อย นะครับติดตั้งโปรเจคเตอร์สามชั้นนะครับคันนี้มาไกลจากปราจีนบุรีเลยนะครับลูกค้าขับรถมานะฮะก็ นับถือใจนะครับตรงนี้เรามาดูงานกันนิดนึงครับมีอะไรบ้างวงแหวนสองชั้นครับ standard นะครับ ชิวลูกค้าเขาเบี้ยวนิดนึงนะครับ จะมองยากหน่อยนะ สองชั้นหน้าตาจะประมาณนี้นะครับ เพิ่มเติมครับปิดวงแหวนเลยครับ เปิดวิวครับ อ่าวิวไอนะฮะลูกแก้วสีนะ ก็ขอฝากผลงานไว้ด้วยนะสำหรับ Kawasaki Z แปดร้อย นะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับเรายินดีบริการนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ T.G auto ไว้นะครับผลงาน เอ่อโคบติดตั้งโปรเจคเตอร์ bigbike และรถยนต์หลายรุ่นเลยนะครับพร้อมกับ bigbike มือสองคัดคุณภาพเราก็มีจำหน่ายนะนะครับวันนี้ลาแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาครับสวัสดีครับ